นะคะ
นะรู้สึกยังไงครับบ้างที่แบบตอนที่ เอ่อน้องเราแต่ก่อนคิดว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะมีงานทำอ่ะแล้วรู้สึกแปลกใจไหม
อืม
ดีใจค่ะ
เออดีใจ
ครับ
ที่หยิบยื่นโอกาสให้อะค่ะ พูดไม่ออก ดีใจมากๆค่ะ
ทำงานเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
ก็เริ่มเข้าปีที่สองค่ะ
อืมครับ แล้วรายได้ตรงเนี้ยมันช่วยจุนเจือครอบครัวยังไงบ้างครับ
ก็ทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเหมือนกับเขานี่เป็นหลักๆเลยอะค่ะ
โอ้เป็นหลักเสาหลักในครอบครัวให้เราได้
ใช่
เป็นเงินหลักประจำครอบครัว
เลยนะ เป็นเงินหลักอืม
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนตอนที่เลี้ยงน้องนี่ลำบากไหมครับ
ลำบากค่ะ ช่วงนั้นแฟนได้ทำงานแล้วแหละ ช่วงโควิดมานี่ก็คือแฟนตกงาน ก็คือตอนนี้เขา
เลี้ยง
เป็น หลักๆเลยค่ะ
อืม คือหมายถึงว่าช่วงโควิดก็ลำบากกันทั้งครอบครัว
ใช่
แต่ว่าปรากฏว่ามีน้องที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยคนเนี้ยกลับกลายไม่ได้ตกงานยังมีงานทำอยู่ตลอดอืมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ก็คือจะมีรายได้เสริมขึ้นมาก็เป็น ทำไม้กวาดค่ะ
ครับครับ
ไม้กวาด
ไหนลองกอดน้องหน่อยสิครับตรงนี้อ่านะครับ นี่คือความรักความผูกพันในครอบครัวนะครับ ที่ ครับต้องขอบคุณทางบริษัทอย่างมากๆนะครับที่สร้างชีวิตเปลี่ยนชีวิตไปครอบครัวหนึ่งเนาะ
ชีวิตเลยค่ะ
อืมใช่ใช่ อ่ะขอบคุณมากครับ